สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานะคะอธิบายถึงท่าที่ จะทำคล้ายๆกับท่า arm balance ที่โพสต์ไปเมื่อคลิปล่าสุดนี่เองนะ แต่ว่าอันเนี้ยจะสำหรับคนที่อยากจะฝึกท่านั้น อยากทำท่านั้น แต่ว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนแล้วก็หัวไหล่เนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนี่ย ก็จะเป็นสำหรับคนที่เพิ่งฝึกได้ไม่นาน เราสามารถทำได้นะ เดี๋ยวเรามา ลองทำตามพร้อมอีฟดูเลยนะคะ ทุกอย่างต้องเริ่มจากการวอร์มก่อน ท่านี้มันจะใช้แรงที่ต้นแขนแล้วก็หัวไหล่น้อย แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องไปวอร์มนะคะ ยืดหน้าขาทั้งสองข้าง พยายามยืดนะคะให้มากที่สุด จะคล้ายๆกับ split จะไม่ใช่ split ซะทีเดียวทั้งหมดเลย แล้วจะบอกว่าความยืดของแต่ละข้างเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน คราวนี้ลองดูค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เท้าขวาข้างหน้าหรือข้าง สอดหัวไหล่ เข้าไปข้างใต้หัวเข่า สอดเข้าไปลึกๆเลยนะ ให้หัวไหล่อยู่ข้างใต้หัวเข่า มือทั้งสองวางเสมอกัน ข้อศอกมักจะกางออกพยายามหุบข้อศอกเข้าหาลำตัว แล้วถอยเท้าขวาลงมาค่ะ เขย่งส้นเท้าขวาขึ้นถอยลงมา จากนั้นค่ะ ค่อยๆยืดแขนขึ้นนะ กระเถิบแขน กระเถิบมือขวาเข้ามานิดนึง แล้วค่อยๆเหยียดเท้าขวาขึ้น จากนั้นเห็นไหมเข่าซ้ายยังวางอยู่ จะไม่ได้วาง จะไม่ได้เท้าซ้ายจะไม่ได้ขึ้นเหมือน arm balance ที่อีฟเคยโพสต์ไป แล้วจากนั้นลองดูค่อยๆ งอข้อศอกทั้งสอง เห็นไหม เราก็สามารถฝึกได้สำหรับคนที่ยังฝึกได้ไม่นานยังไม่ค่อยมีแรงแขนเท่าไหร่ไปลองทำดูกันนะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เหนื่อยละ เฮ้